สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูกันว่าตัว Minecraft Snapshot 22W11A เนี่ย มันมีอะไรอัปเดตมามั่งครับ สำหรับ New Feature ที่อัปเดตมาในเวอร์ชันนี้ ก็จะได้ add ตัว Deep Dark Biome มา add กบแล้วก็ตัว Tadpole Tadpole ก็คือลูกอ๊อดครับ แล้วก็ add ตัว Mangrove Block เขา add ตัว Mangrove Block มาก่อน เขาไม่ได้บอกว่าเขา add ตัว Biome แสดงว่า add มาแค่บล็อกครับ เขาจะ add ตัว Mud แล้วก็ Mud Brick ครับ มันก็คือโคลนนั่นเอง โอเค add พวก Sculk Sculk Vine Sculk Shaker และ Sculk Catalyst Block โอเค นี่ก็จะเป็นพวก Deep Dark แล้วก็อันสุดท้ายที่เขา add มาใน Snapshot ตัวนี้คือ add 3D Directional Audio Option ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันต่างอะไรกับตัวเวอร์ชันปกติ เพราะว่าปกติมันก็เป็นเสียงสตูดิโอซ้ายขวาอยู่แล้วครับ อาจจะแบบฟังเสียงแล้วดูมีมิติลึกขึ้นนะนี่ผมก็ไม่แน่ใจ สำหรับตัวแรกเราจะมารีวิวตัวกบกันนะครับ ในส่วน Frog ของ Tadpole เราจะเห็นได้ว่าจะมีการ add ตัว Frog Spawn ตัวไฟ Frog Light แล้วก็จะ add ตัว Frog Spawn หรือก็คือไอตัวไข่กบอะครับที่มันลอยๆน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันเลยครับ โอเค Frog Spawn ก็วางไข่ในน้ำได้ครับ กบสามารถวางไข่ในน้ำได้ ตัวกบก็จะมีรูปร่างประมาณนี้ครับ ถ้าอยู่ในโซนนี้ตัวมันก็จะเป็นสีส้มประมาณนี้ครับ กบสามารถจำได้ กบสามารถว่ายน้ำได้ กบสามารถเดินบนพื้นได้ กบสามารถ croak เสียงแบบกบร้องอบอบอบแล้วคอมันก็จะพองๆอ่ะเขาเรียก croak อะ แล้วก็เมื่อกบเนี่ยกิน small slime มันจะ drop slime block มาให้ กบอ่ะจะกิน slime ครับ โอเค เห็นปะฮะ เมื่อกบกิน slime แล้วมันจะ drop slime มาให้ ถามว่าทำคุ้มไหม ก็ถ้าเกิดว่าทำเป็นฟาร์ม auto ก็คิดว่าน่าจะได้ คือกบ2ตัวเนี่ยสามารถผสมพันธุ์กันด้วย slime ตัว slime ball ฮะ ซึ่งหลังจากผสมพันธุ์กันเสร็จปุ๊บ กบมันก็จะหาแหล่งน้ำแล้วก็จะไปวางไข่ครับ ซึ่งแถวนี้เนี่ยมันจะวางไข่ พอวางไข่เสร็จปุ๊บมันก็จะได้สภาพนี้ครับ กบสามารถกิน small magma cube หรือไอตัว magma ไฟนั่นแหละฮะ แล้วมันจะ drop ไอ้ froglight ออกมา ซึ่งตัว froglight ก็จะมี 3 อันด้วยกันฮะ จะเป็นตัว froglight ตัวนี้ เป็นสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีม่วง กบแต่ละชนิดนะครับ มันก็จะ drop แตกต่างกันไปครับ สำหรับกบตัวสีส้มครับ เมื่อกิน small magma cube แล้ว มันจะทำการ drop บล็อก ตัวสีเหลืองนี่มาฮะ โอเค กบตัวสีเขียวเนี่ย มันจะเกิดในโซนที่มันเย็นๆหนาวๆนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่านี่ฮะ กบในโซนที่แบบหนาวๆจะเป็นตัวสีเขียวครับ เมื่อกบตัวสีเขียวเนี่ย มันกินตัว slime ฮะ กินกิน โอเค ก็จะเห็นได้ว่ามันจะ drop ตัวสีเขียวมาให้ครับบล็อกสีเขียว ในบล็อกสีม่วงเนี่ย กบจะมีลักษณะเป็นสีขาวครับ จะอยู่ในพื้นที่ที่ร้อนเช่นทะเลทรายครับ เมื่อกบสีขาวเนี่ยกินตัว slime เนี่ย <coughs> มันก็จะ drop บล็อกตัวสี ม่วงออกมาครับมาอีกตัวมาอีกตัว อร่อยนี่ แล้วเราก็จะได้บล็อกไฟเนี่ยออกมาครับต่อไป อ๋อ tadpole tadpole ก็คือ ตัวลูกอ๊อด นี่แหละฮะ เหมือนลูกน้ำยุงลายอะฮะ มันก็เป็นลูกอ๊อด <laughs> ซึ่งในส่วนของตัวลูกอ๊อดเนี่ย เขาบอกว่า tadpole เนี่ย can swim in lava เอ้ย in lava อะไรล่ะ tadpole can swim in water ก็คือสามารถว่ายน้ำได้ tadpole on land jump around like a fish and ใช่ฮะ on land ก็คือ <coughs> ตัว tadpole เนี่ย ถ้ามันอยู่บนบกเนี่ย มันจะกระโดดเหมือนกับตัวปลา โอเค แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะตาย ถ้าเกิดว่ามันขาดน้ำนานฮะ ตัว tadpole has go up turn into frog โอเค เขาบอกว่าตัวลูกอ๊อดเนี่ยมันจะโตกลายเป็นกบ โอเค Tadpole is go into different type frog base on the biome type are born in cold temp warm ก็คือ ถ้ามันโตไปเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนตามเปลี่ยน type ตาม เอ้ย ฝนตกอีกแล้ว โอเค ฝนเคลียร์ละ คือมันก็จะโตตามสภาพครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่หนาวเนี่ย ก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเป็นที่ร้อนเนี่ยจะเป็นสีขาว ถ้าเกิดว่าที่ปกติในโซนเนี่ย มันก็จะเป็นสีส้ม โอเค แล้วก็ตัว tadpole เนี่ย สามารถจับได้โดยถัง มันสามารถอยู่ในถังได้เหมือนลักษณะนี้ฮะ เนี่ยเป็น ตัว basket of tadpole มาดูส่วน mangrove wood and block กันครับ มีอะไรบ้าง ก็จะ add ของ add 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 ตามนี้เลยฮะ โอเค ในส่วนของตัว mangrove ที่อัปเดตมา ก็จะมีตัว mangrove plank คือไม้ปกติที่แปรรูปแล้วก็ได้4อัน มีส่วนตัวของ mangrove ตัวต้นไม้ฮะเขาเรียกว่าอะไรฮะ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันฮะแมง โอเค มันคือต้นอ่อนนั่นแหละฮะ ถ้าพูดง่ายๆ ส่วนตัวต่อไปก็คือตัว mangrove log ต่อไปเนี่ย รากของต้นชายเลน ต้นโกงกางอะตัว mangrove นะฮะ ต้นโกงกางรากจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรากที่แบบติดโคลน ติด muddy อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น mangrove แบบ stripped ก็คือแบบลอกเปลือกแล้วไอ้นี่จะเป็นแบบลอกเปลือกเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ไม้ เป็น wood เลยฮะ mangrove wood ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบของมันครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นสภาพของ slab เป็นรั้ว เป็นบันได จะมีสวิตช์ มีที่เหยียบ เอ้ย ไม่ใช่สวิตช์ มีปุ่ม มี อุ้ย lag มีปุ่ม มีประตู มี trapdoor มี อุ้ย กบ มีตัว อุ้ย มีตัว Fence Gate มีเรือแล้วก็มีป้ายครับ โอเค เราไปดูตัวโคลนกันบ้างฮะ ตัวนี้เราข้ามไปแล้วเราไปดูตัวโคลนที่เขาอัปเดตมา โอเค ต่อไปเนี่ย mud can be created by using a water bottle or dirt by hand or with a dispenser ก็คือมันน่ะสามารถสร้างโดยใช้ตัวน้ำไอตัวขวดน้ำนะฮะ bottle of water water bottle โอเค on dirt dirt แล้วก็ขวดน้ำ bottle water โอเคฮะ เราได้มาแล้วฮะ ตัวของตัว mud block สร้างง่ายไหมฮะ ส่วนตัวที่อัปเดตมาเนี่ยก็จะมี mud block mud block แบบ muddy root โอเค แล้วก็มีแบบ slab มีแบบ pack mud มี mud brick มี mud stair แล้วก็จะมีตัว brick wall mud brick wall ฮะ ส่วนต่อไปเนี่ยโซน sculk ฮะ เป็นในส่วนของตัว Deep Dark Biome ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีอัปเดตประมาณนี้ครับ จะมีอัปเดตตัว Sculk มีอัปเดตตัว Sculk Y ฝนตกอีกละ โอเค จะมีตัว Sculk Y แล้วก็จะมีตัว Catalyst นี่ก็จะเป็นตัวบล็อก Catalyst ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซนเซอร์ ตัวนี้ก็จะเป็น Sculk Shaker นะฮะ แล้วอันสุดท้ายเนี่ย 3D Direction Audio Music and Sound Directional Audio Classic Stereo Sound ฮะมันคืออะไร ผมอยากรู้จริงๆว่าเสียงมันจะต่างกันยังไง ผมไม่ได้รู้สึกถึงความต่างอะไรเลยครับ แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่ามันต่างก็คอมเมนต์ออกมาได้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันตรงไหนอะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีอัปเดตกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์และกด Subscribe ด้วยฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ